เมื่อไม่เกิดเลยก็ เป็นอันว่ารูปนี้ก็ ก็ต้องสลายไปต้องวิบัติไป ต้องเสียหายเน่าเปื่อยไป ในจิตตชรูปก็ไม่เกิดกามชรูปก็ไม่เกิดอุตุ อาหารรูปก็ไม่เกิดแต่ว่าอุตุชรูปยังเกิดแต่ว่าไม่ใช่เกิดเป็นภายในอุตุนี่มีทั้งภายในและมีทั้งภายนอก เนี่ยอย่างเนี้ยดินฟ้าอากาศนี่ก็อุตุเหมือนกัน นี่ก็เกิดอุตุยังเกิดอยู่นะคนที่ตายแล้ว เกิดอยู่ในซากนั่นแหละต้องมีอุตุไม่ว่าอะไรต้องมีอุตุเกิดด้วยเสมอเลย ถ้าอย่างนั้น อุตุที่ จิตดับแล้วก็ยังเหลืออุตุที่เกิดอยู่ในซากนั้นนะฮะ จิตที่รูปที่เกิดจากอุตุแต่ก็เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็เพราะอุตุ จะมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปก็เพราะอุตุถ้าจิตยังอยู่ชีวิตแต่รูปก็ยังอยู่ชีวิตแต่รูปไม่เกิดจากกรรมก็ยังหล่อเลี้ยงรูปนั้นอยู่ ให้เป็นไปสดชื่นอยู่ไม่ให้เปื่อยไม่ให้พังไม่ให้เน่า อย่างนี้ แห่งรูปธรรมเนี่ยแล้วก็ มีท่านก็บอกว่าเนี่ยที่เกิดจาก อุตุนะอุตุเนี่ยเย็นกับร้อนนี่ได้กับธาตุไฟนะได้กับธาตุไฟนะ ธาตุไฟนี่มีสองอย่างนะเย็นกับร้อน แต่ว่าพอดีกันเพราะงั้นในอุตุนี่ก็เกิดนะ อุตุสมุฏฐานเนี่ยเพลิงธาตุ เป็นเจ้าพนักงาน ให้บังเกิดอุตุสมุฏฐานรูปในขีติขณะ เกิดในขีติขณะนะจะดูเนี่ย ไม่ใช่อุปาทขณะเกิดในขีติขณะนั้น ก็จัดเป็นปัจจัยแห่งรูปธรรมประการหนึ่ง อุตุนะก็ต้องมีอยู่เรื่อยถ้าตัวเราเย็นอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วไม่มีความร้อนเลยก็ตายเหมือนกันอยู่ไม่ได้ต้องมีอุตุด้วย ต้องมีความร้อนธาตุธาตุไฟที่ในตัวเราก็มีธาตุไฟข้างนอกก็มีมีสองอย่างที่พูดถึง สัตว์นะ ธาตุไฟที่อาศัยธาตุไฟก็ธาตุไฟในตัวเรา ถึงธาตุไฟข้างนอกอุตุข้างนอกเราก็ต้องอาศัยถ้าอุตุไม่ดีข้างนอกไม่ดีเย็นจัดหนาวจัดร้อนจัดอะไรเราก็ไม่สบายเหมือนกัน อาหาร อุตุนี่เกิดในถีติขณะนะฮะของจิตนะของจิตทุกทุกถีติขณะไป ที่ยังที่ยังไม่ตายหรอก จัดเป็น ปัจจัยแห่งรูปธรรมประการหนึ่ง อาหารที่เป็นเจ้าพนักงานให้บังเกิดอาหารและสมุฏฐานให้รูปในถีติขณะนั้น ก็จัดเป็นปัจจัยแห่งรูปธรรมประการหนึ่งอาหารนี่ ก็ก็ทำงานที่จะมาหล่อเลี้ยง รูปร่างกายเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยแล้วก็กลั่นมาแล้วก็มาหล่อเลี้ยง ให้ร่างกายนี้เป็นไปได้ ก็ต้องอาศัยจิตด้วยถ้าไม่มีจิตแล้วอาหารก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน เพราะงั้นเพราะงั้น ก็เกิดในถีติขณะของจิต เรื่อยทุกถีติขณะ ถ้าหากว่าอาหารไม่มีในถีติขณะไม่เกิดแล้วก็ คนนั้นก็อยู่ไม่ได้นะ หมดแล้วก็รูปร่างกายก็ ผอมแห้งไม่มี ไม่มีเลือดมีเนื้ออะไรเพราะงั้น อาหารนี่ ที่เข้าไปบำรุงเลือดเนื้อเราต่างๆเนี่ย ก็บำรุงที่ถีติขณะไปทำประโยชน์ที่ถีติขณะของจิตทุกทุกถีติขณะ ตั้งแต่ปฏิสนธิมา ก็จัดเป็น ปัจจัยแห่งรูปธรรมประการหนึ่งนะ สิริเป็นรวมเป็นปัจจัยแห่งรูปธรรมสี่ประการนี้ รูปธรรมนามธรรมในปัจจัยนี้บังเกิดแต่ปัจจัยสิ้นทั้งนั้นแปลว่าทั้งรูปทั้งนามนี่แหละ ให้รู้ว่าเกิดจากปัจจัยทั้งนั้นไม่ใช่มี ผู้มีอำนาจจากจิตทั้งหลายมาเป็นคนบันดาลขึ้นไม่ใช่นะ มันเกิดแต่ปัจจัยสิ้นทั้งนั้นและมีฉันใดรูปธรรมนามธรรมในอดีตและในอนาคต นั่นก็บังเกิดแต่ปัจจัยดังนั้นเหมือนกันนะทั้งในอดีตที่ที่หมดไปแล้วที่ล่วงไปแล้วก็เกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ใช่เฉพาะแต่ชาตินี้ชาติหน้าก็เหมือนกัน เกิดจากเหตุปัจจัยเหมือนกันชาตินี้ก็เหมือนกันเช่นอย่างรูปเราล่วงมาหลายหลายปีแล้วที่หลายหลายปีที่ล่วงมาแล้วก็ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยเหมือนกันรูปเรา ยังตั้งอยู่ได้มาจนถึง ห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีร้อยกว่าปีก็ยังมี ก็นี่ก็อาศัย เกิดขึ้นด้วยปัจจัยตั้งอยู่ได้โดยปัจจัยเหมือนกันนะ อาจจะดับไปก็ดับไปโดยการสิ้นเหตุสิ้นปัจจัย พระโยคาพจรกุลบุตรอันพิจารณาเห็นว่ารูปธรรมนามธรรมในอดีตและ อนาคตและปัจจุบัน ก็บังเกิดแต่ปัจจัยโดยในดังวิสัชนามาเช่นนี้ เวลานี้ก็เกิดจากเหตุจากปัจจัย ไปข้างหน้าอีก อีกร้อยปีพันปีถ้าชีวิตยังตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้โดยเหตุปัจจัยเหมือนกัน แปลว่าทั้งนี้ก็เพื่ออะไรที่แสดงให้รู้อย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อจะปฏิเสธสัตว์บุคคล เพื่อปฏิเสธจากบุคคลในปัจจัยทั้งหลายแหละ รูปทั้งหลายนามทั้งหลายและปัจจัยทั้งหลายนี่ไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลทั้งนั้น เพื่อจะถอนอัตตานุทิฏฐินั่นแหละนะฮะ อดีตอนาคตปัจจุบันก็เกิดแต่ปัจจัยโดยในดังวิสัชนามาชนี้ ก็อาจจะสละละเสียซึ่งวิจิกิจฉาได้ทั้งสิบหกประการ สิบหกประการนี้ก็ อธิบายมาแล้วนะคะ สิบหกประการนะคืออะไรอดีตห้าอนาคตห้าปัจจุบันห้าก็อย่างเนี้ยสงสัยอย่างเนี้ย ในอดีตมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า เราเป็นตัวเราอย่างนี้หรือเปล่าและในอดีตเราเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ทีนี้เมื่อมารู้เหตุปัจอนาคตก็เหมือนกันเราต่อไปเราจะเป็นยังไง แล้วเราจะมีไหมหรือไม่มี ในปัจจุบันที่ตั้งอยู่เดี๋ยวนี้น่ะเรามีหรือเปล่า เนี่ยหรือว่าใครมาเป็นคนบันดาลขึ้น เพราะงั้นก็หมดหมดความสงสัย ทั้งสิบหกประการ เหมือนอย่างในที่สำแดงมาแล้วแต่หลัง อย่างพระ โยคาพจรกุลบุตรจำพวกอื่นบางพระองค์นั้น ก็พิจารณาเห็นปัจจัยแห่งนามรูป โดยปฏิโลม โดยปฏิโลมนัยแห่งปฏิบุบาท คือท่านที่มีการศึกษาเล่าเรียนมีปัญญาแตกฉานนะคะอย่างนี้ บารสร้างบารมีมามากอบรมปัญญาบารมีมามาก ท่านก็เห็นปัจจัยของนามรูปเนี่ย ตามปฏิจจสมุปบาทที่แสดงไว้ปฏิบัตินะเห็นด้วยปฏิบัตินะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นตามหนังสือนะถ้าเห็นตามหนังสือแล้วพวกเราก็เห็นกันได้เหมือนกัน แต่นี่มันไม่เห็นนี่อ่านหนังสือแล้วมันจะเห็นว่าปัจจัยอย่างนี้อันนี้ต้องปฏิบัติ ต้องไปพิจารณานามรูปซะก่อนแล้วถึงจะรู้ว่าเหตุปัจจัยนามรูปนี้เกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัย พิจารณาเห็นปัจจัย โดยปฏิโลมนัยแห่งปฏิจจสมุปบาท ว่า นามและรูปแห่งสรรพสัตว์ทั้งปวง จะถึงซึ่งชรามรณะนั้น อาศัยแก่มีชาติ ชาติจะมีนั้นก็อาศัยจะมีภพ ภพในที่นี้กรรมนะ กรรมกรรมภพนะ คือกรรมเนี่ยยี่สิบเก้านั่นแหละเป็นตัวภพละตัวนั้นแหละเป็นกรรมภพที่จำแนกให้สัตว์ไปในภพต่างๆนี่นะ กรรมเนี่ย ถ้ากรรมยังมีแล้วก็ภพเราก็ต้องมีชาติเราก็ต้องมี เพราะงั้นชาติจะมีได้ก็อาศัยมีแก่ภพ ภพจะมีได้ก็อาศัยแก่มีอุปาทาน อุปาทานจะมีนั้นก็อาศัยแก่มีตัณหา ตัณหาจะมีนั้นก็อาศัยแก่มีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาน่ะในปฏิจจสมุปบาท ตัณเวทนาจะมีได้ จะมีนั้นก็อาศัยแก่มีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนานะ ผัสสะจะมีได้ก็อาศัยแก่มีสลายตนะคือต้องมีมีอายตนะก่อน แล้วถึงจะมีผัสสะได้ถ้าอายตนะไม่มีผัสสะก็ไม่มีมีไม่ได้เหมือนกันเหมือนอย่างต้นไม้อย่างเงี้ย สิ่งที่ไม่มีวิญญาณ แล้วก็ไม่มีผัสสะหรอก มันไม่รู้ ผัสสะนี่หมายต้องรู้นะ เป็นปัจจัยนะ ผัสสะนี่ เกิดแต่จิตนะ ผัสสะจะมีได้ต้องรวมธรรมสามอย่าง หนึ่งอารมณ์ สองทวารสามวิญญาณ ถ้าครบสามอย่างนี้แล้วก็ มีครบสามอย่างนี้แหละได้ละผัสสะ มีแล้วมีเกิดนะก็เป็นปัจจัยแก่ผัสสะ จะมีก็อาศัยเวทนาจะมีได้ก็อาศัยแก่เวทผัสสะผัสสะจะมีได้ก็อาศัยสลายตนะสลายตนะจะมีได้ก็อาศัยมีนามและรูปถ้าไม่มีนามมีรูปและอายตนะก็ไม่มีนะ นามและรูปจะมีได้นั้นก็อาศัยแก่วิญญาณ วิญญาณจะมี นั้นก็อาศัยแก่มีสังขาร สังขารนี่ก็กรรม ในปฏิจจสมุปบาทมีกรรมสองอย่างภพก็เป็นกรรม สำหรับจะต่อไปข้างหน้า และสังขารนี่ก็ ในอดีตกาลกรรมในอดีตกาล เรียกว่าสังขาร แล้วก็ให้เรามาเกิดเดี๋ยวนี้ที่เรามาเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นกรรมในอดีต ไม่ใช่กรรมเราทำเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เราทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้ต้องไปข้างหน้าแต่ กรรมที่จะส่งผลไปในอนาคตนั้นท่านเรียกว่าภพ ท่านเรียกว่าภพ เพราะงั้นในปฏิจจสมุปบาทนี่แบ่ง เจ็ดอีกเจ็ดในนะเราจะต้องรู้ปฏิจจสมุปบาทอีกเจ็ดในเราถึงจะรู้อะค่ะ ว่าอันนี้เป็นอดีตเป็นอนาคตอันนี้เป็นปัจจุบันอะไร ในองค์ทั้งสิบสองนั้น องค์ไหนเป็นเหตุเหตุเหตุก็ต้องมีทั้งอดีตมีทั้งปัจจุบันนะ เหตุอดีตก็ให้เราได้อยู่เดี๋ยวนี้ชาติให้เราได้อยู่เดี๋ยวนี้ แล้วก็ เหตุปัจจุบันก็จะได้ ในข้างหน้าชาติหน้า หลักคนที่ยังมีภพมีชาติอยู่ ก็จะต้องได้ เว้นแต่คน พระอรหันต์ท่าน ดับไปแล้วซึ่งภพชาติต่อไปไม่มี เพราะงั้นวงของปฏิจจสมุปบาทคือวงของสังสารวัฏนี่ก็ดับขาดไม่มีแล้วนะฮะ ถ้ายังไม่ท่านก็ยังมีอยู่ ขันธ์ห้ายังมีอยู่แต่ขันธ์ห้าของพระอรหันต์นั้นได้มาจากกรรมในอดีต แต่กรรมใหม่นี้ไม่มีแล้วเพราะงั้นกรรมใหม่ไม่มีแล้วภพก็ไม่มีภพไม่มีชาติก็ไม่มีนะ จะมีนั่นอาศัยแก่มีตัณหาตัณหาจะมีนั่นอาศัยแก่มีเวทนา เวทนาจะมีนั่นก็อาศัยแก่ผัสสะนี่ก็เรื่อยๆมานะคะ แล้วมาจนกระทั่งถึงนามรูป แล้วก็มีวิญญาณ วิญญาณจะมีนั่นก็อาศัยแก่สังขารนะคือกรรมในอดีต สังขารจะมีนั่นก็อาศัยแก่กิเลสอวิชชาอวิชชาในอดีตเหมือนกัน อวิชชาในอดีต เพราะฉะนั้นสังขารกับอวิชชาท่านอยู่ในอดีตกาลท่านจัดไว้นะฮะ เมื่อพระโยคาพจรกุลบุตรพิจารณานามและรูป เห็นว่าประกอบด้วยปัจจัยโดยปฏิโลมนัยแห่งปฏิจจสมุปบาท สมุปปาทธรรม ด้วยประการฉะนี้ก็อาจจะสละละเสีย ซึ่งโสรส วิจิกิจฉาสิบหกประการ โสรสแปลว่าสิบหกนะคะ สิบหกประการให้ปราศจากขันธสันดานแห่งอาตมะได้ ขันธสันดานเนี่ยหมายถึงว่าสันดานหมายถึงจิตสันดานเนี่ย สันดานเนี่ย คือจิตเดี๋ยวนี้ ขันธสันดานเดี๋ยวนี้แหละ ทำให้เกิดขันธ์ข้างหน้าแต่ว่าขันธสันดานในที่นี้ดับแล้วไม่มีแล้วจิตไม่มีวัฏฏะคือไม่มีกิเลสวัฏเท่านั้นแหละ กรรมวัฏก็ไม่มีกรรมวัฏไม่มีแล้ววิปากวัฏก็ไม่มีนะฮะ ให้ปราศจากขันธสันดานแห่งอาตมะได้ พระโยพระโยคาพจร จะบางจำพวก อื่น บางพระองค์นั้นเล่าก็พิจารณานามและรูปเห็นว่าประกอบด้วยปัจจัย ตามอนุโลมนัยแห่งปฏิจจสมุปบาทธรรม ว่าสังขารทั้งสามคือบุญญาภิสังขารอบุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขาร จะบังเกิดได้ก็ย่อมบังเกิดแต่ปัจจัย คืออวิชชาคือกิเลสสังขารนี่เป็นกรรมเนี่ย กรรมนี่มาจากไหนมาจากกิเลส กิเลสมาจากไหนกิเลสมาจากวิบาก วิบาก กรรมมาจากไหน เออกิเลสมาจากไหนกิเลสมาจากวิบาก นะ วิบากมาจากกิเลส เออกิเลสมาจาก กิเลสเป็นปัจจัยแก่กรรมกรรมเป็นปัจจัยแก่วิบากวิบากเป็นปัจจัยแก่กิเลสอีกนี่สังสารวัฏที่วนเวียนกันอยู่เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวที่วนเวียนเนี่ยคือสามอย่างเนี่ยกรรมหนึ่งไอ้กิเลสหนึ่งกรรมหนึ่งวิบากหนึ่งแล้วก็วนกันไปอย่างนี้ แล้ววิบากก็มาเป็นปัจจัยแก่กิเลสอีกมีตามีหูแล้วก็ พอกระทบอารมณ์ก็มาเป็นปัจจัยแก่กิเลสอีก อวิชชานั้นเป็นปัจจัยให้บังเกิดสังขารอวิชชานี่คือกิเลสนะสังขารที่นี้คือกรรมนะกิเลสเป็นปัจจัยแก่กรรมเนี่ย ให้บังเกิดสังขารสังขารนั่นก็เป็นปัจจัยให้บังเกิดวิญญาณคือวิบาก ขันธ์นี่แหละคือตัววิบากขันธ์นี่แหละเกิดจากวิญญาณนะ ก็มาเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณสังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณนั้นก็เป็นปัจจัยให้บังเกิดนามและรูป นามและรูปนั้นก็เป็นปัจจัยให้บังเกิดสลายตนะสลายตนะนั้นก็เป็นปัจจัยให้บังเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้บังเกิดเวทนาก็วนกันไปอย่างนี้เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน เป็นปัจอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะนะในที่สุดแล้วก็ มาอยู่ที่ชรามรณะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีกิเลส ชรามรณะก็ยังไม่หมดกิเลสอ่ะ ก็เป็นปัจจัยแก่กิเลส เมื่อพระโยคาพจรพิจารณานามและรูป เห็นว่าประกอบด้วยปัจจัยตามอนุโลมนัยแห่งปฏิจจสมุปบาท สมุปบาทธรรมด้วยประการฉะนี้ ก็อาจจะสละละเสีย ซึ่งโสรสวิจิกิจฉาสิบหกประการให้ปราศจากขันธสันดานแห่งอัตมะได้เหมือนกันนี่ แปลว่า ก็จะเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกันการพิจารณานี่ อย่างพระโยคาพจรจำพวกอื่นบางพระองค์ นั้นก็พิจารณาซึ่งปัจจัยแห่งนามรูปโดยในกรรมวัฏวิปากวัฏ เห็นแจ้งเห็นชัดว่า ทำห้าประการ คืออวิชชา และสังขารและตัณหาและอุปาทานและภวะนั้นได้ชื่อว่ากรรมวัฏ ได้ชื่อว่ากรรมวัฏ วิญญาณและนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนานั้นได้ชื่อว่าวิปากวัฏ อธิบายว่า โมหะที่ปิดบังปัญญาพระไตรลักษณ์ เป็นต้นนั้นได้ชื่อว่าอวิชชานะ เพราะอวิชชานะทีนี้ เราเราจะเห็นไตรลักษณ์เราไปทำวิปัสสนาเพื่อจะเห็นไตรลักษณ์เนี่ยเราต้องละอวิชชาซะก่อน วิชาจะได้ไม่ปิดบังถ้าเรายังไม่มีวิธีเข้าใจหรือโยนิโสมนสิการไม่ถูกต้องแล้วจะละอวิชชาไม่ได้เลย ละไม่ได้เลยนะ เราต้องมีโยนิโส มีโยนิโสนี่ก็เพื่อจะละอวิชชา เพราะว่ากุศลจิตเกิดอกุศลเกิดไม่ได้อวิชชาเป็นอกุศลก็เกิดไม่ได้เมื่ออวิชชาเกิดไม่ได้แล้วนั่นแหละเป็นโอกาสของปัญญาที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะงั้นจะต้องจะต้องเข้าใจโยนิโสเป็นประธานเลยนะคะในเรื่องทำวิปัสสนานี่ ถ้าไม่มีอาจารย์ก็ไม่ได้ คนที่ไม่มีอาจารย์แล้วก็ ก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระปัจเจกโพธิเท่านั้นแหละ แต่จะรู้เอง แต่นอกนั้นต้องมีนี่การการหาอาจารย์นี่ก็ลำบากสักหน่อยลำบาก ถ้าไม่เข้าใจ ศึกษาไม่เข้าใจถึงเหตุผลแล้วหรือว่าฟังแล้วไม่เข้าเข้าถึงเหตุผล ก็ลำบากอันนี้ลำบากมากทีเดียวนะคะเราก็โยนิโสไม่ถูก ไม่ถูกก็เลยเถลถลายไปแทนที่จะ ละความเห็นผิด ไม่ตรงกับเหตุผลตามความเป็นจริงก็กลับให้เกิดความเห็นผิด ที่ผิดจากเหตุผลอีก กุศลและอกุศล อธิบายว่าโมหะที่ปิดบังปัญญาพระไตรลักษณ์เป็นต้นนั้นได้ชื่อว่าอวิชชา กุศลและอกุศลที่ตน ตกแต่งปฏิสนธิวิญญาณเป็นอาทินั้นได้ชื่อว่าสังขาร กิริยาที่ยินดีในภพปรารถนาสมบัติในภพนั้นๆได้ชื่อว่าตัณหานะ ความปรารถนาที่บังเกิด กล้าให้ถือมั่นว่าเป็นของของตนนั้น ให้ชื่อว่าอุปาทานนะนี่ อย่าลืมนะ ว่า ปรารถนาสมบัติในภพนะ ชื่อว่าตัณหานะ ยินดีในภพ ปรารถนา สมบัติในภพนั้นๆเช่นอย่างนี้เราก็อยากขึ้นสวรรค์ เราทำบุญเพราะเราอยากจะขึ้นสวรรค์ หรือเราอยากจะเป็นคนมีความสุขเกิดชาติหน้าจะได้ร่ำรวย อันนี้ก็เพราะตัณหา นะ ถ้าทำบุญถ้าโยนิโสมนสิการนั้นทำความรู้สึกไม่ใช่โยนิโสมนสิการแล้วตัณหาจะต้องเข้าอาศัยเสมอ เมื่อตัณหาเข้าอาศัยแล้วจะถือศีลก็ตามจะทำสมาธิก็ตามจะเจริญปัญญาก็ตาม ถ้าหากว่ามีตัณหาอวิชชาเข้าไปอาศัยแล้ว อันนั้น ต้องเป็น ตัณหา อันนั้นจะต้องเป็นอะไร จะ ศีลไม่เป็นวิสุทธิ สมาธิไม่เป็นวิสุทธิปัญญาไม่เป็นวิสุทธิถ้าหากว่าตัณหาอุปาทานเข้าอาศัยจะไม่เป็นวิสุทธิ นะนี่ เพราะอย่างนั้น เนี่ยก็เพราะว่าโยนิโสโยนิโสอย่างนี้ใช่ไหม ทำความเข้าใจไว้ทำความรู้สึกไว้อย่างนี้แล้วก็อันนั้นก็ต้องมีอวิชชาเป็นปัจจัย อวิชชาเป็นปัจจัยแล้วอันนั้นกุศลอันนั้นก็ไม่ใช่วิวัตตกุศลก็เป็นวัตตกุศลคือก็กุศลที่เป็นปัจจัยให้เกิดภพเกิดชาติวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนั่นเอง นะกุศลที่เป็นวิวัตตกุศลน่ะ กุศลนั่นจะต้องไม่เป็นที่อาศัยของ อวิชชาและตัณหา นี่ นี่เราก็เราพวกเราก็ทำบุญกันเยอะแยะเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าอย่าให้ ที่เป็นนักศึกษาแล้วเราก็ อย่าให้มีอวิชชาเป็นปัจจัย ในปฏิสุบาทท่านว่าอวิชชาเป็นปัจจัย แก่บุญญาภิสังขาร นะแต่รูปประเพลินนะ แล้วก็ บุญญาภิสังขารกามาวจรกุศลรูปาวจรกุศลเป็นบุญญาภิสังขาร อวิชชาเป็นปัจจัยแก่อบุญญาภิสังขารคืออกุศล อกุศลกรรม แล้วก็ อวิชชาเป็นปัจจัยแก่อเนญชาภิสังขาร เพราะอะไร อันนี้อวิชชาเป็นปัจจัยให้แก่อรูป อรูปฌาน อรูปฌานกุศล อารูปกุศลนี่อวิชชาเป็นปัจจัยนะอย่างนี้ยังมีอวิชชาเป็นปัจจัย ถ้าอย่างนั้นไอ้ที่กุศลที่ จะเข้าถึงวิสุทธิที่เป็นวิวัตตะ คือไม่เป็นที่อาศัยของกิเลสในกุศลจิตนั้นเราทำความรู้สึกยังไงจึง ไม่มี ตัณหา อวิชชาหรือตัณหากับทิฏฐิ ไม่อาศัยแล้ว ไม่ให้เข้ามาอาศัยได้ในระหว่างที่เราทำบุญนะนั่นแหละกุศลนั่นแหละถึงจะเป็นวิวัตตะถึงจะเป็นปัจจัย ให้เรา ไปถึงพระนิพพานได้จะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าก็ตาม อันนี้ท่านนักศึกษา ได้ศึกษาแล้วนี่นะคะเวลาจะทำบุญทำทานอะไรก็ อย่าอย่าให้เป็นที่อาศัยของอวิชชากับตัณหาได้ ต้องทำด้วยปัญญาต้องทำด้วยวิชาเป็นปัจจัย แต่ว่าปัญญานั่นแหละ ก็อวิชชาตัณหาเข้าอาศัยได้เหมือนกัน เพราะงั้นสำคัญมากไอ้ตัณหากับทิฏฐิไม่อาศัยแล้วแล้วก็ในสติปัฏฐานทุกบัพพะ ผู้ที่จะปฏิบัติไปพอจะ ได้บรรลุพระอรหันต์เนี่ยแล้วก็ท่านก็มีทุกบัพพะใช่ไหมแปลว่าตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วทุกบัพพะ และถึงจะได้เป็นพระอรหันต์ได้ทุกบัพพะเหมือนกัน อันนี้ติโตจะวิหารติ ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วและท่านพอตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วก็เป็นอันว่าไม่มีทั้งอวิชชาตัณหาอุปาทานไม่มีทั้งนั้นนะจะกินจิโลเกอุปาทายติ ละความยึดมั่นถือมั่นใดๆในโลกหมดแล้วอย่างนี้ทุกๆบัพพะ เพราะงั้นเราปฏิบัติ ที่จะไปปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย ก็ต้องสำคัญที่ทำความเข้าใจรู้สึกอย่าให้มีอวิชชาแหละ ตัณหาทิฏฐิเข้าอาศัยได้ กุศลและอกุศลที่ตกแต่งปฏิสนธิวิญญาณนั้นได้ชื่อว่าสังขาร กิริยาที่ยินดีในภพปรารถนาสมบัติในภพนั้นๆก็ได้ชื่อว่าตัณหานะนี่ก็เป็นตัณหานะ เพราะงั้นแต่เราทำบุญได้ยังมีเป็นที่อาศัยของตัณหาอยู่ก็ไม่มีหวังอะ ที่เราจะ ในชาตินี้ก็ไม่มีหวังว่าวิปัสสนาจะเกิด ที่จะได้บรรลุมรรคผล ความปรารถนาที่บังเกิดกล้าให้ถือว่าเป็นของของตนนั้นได้ชื่อว่า อุปาทาน อุปาทานกับตัณหานี่องค์ธรรมอันเดียวกันนะคะ ได้แก่โลภะเจตสิกอันเดียวแต่ว่า ชวนะแรก ท่านให้เป็นโลภะ พอชวนะต่อต่อมาก็เป็นอุปาทานแต่ว่าชวนะ แรกโลภะและชวนะต่อต่อมาก็โลภะกว่าจะหมดโลภะน่ะเรื่องที่จะปรารถนาเรื่องความต้องการของเราในอารมณ์นั้นๆแหมมันเกิดมากมายเหลือเกิน ชวนะ เกิดตั้งเป็น ร้อยเป็นพันทีเดียว แต่ความเร็วมากเหลือเกินจนเราเองก็ไม่รู้นะเนี่ยเพราะงั้นชวนะดวงแรกก็เป็นตัณหาแล้วต่อมาก็ชวนะหลายๆก็ตัณหาตัณหาตัณหาเกิดเรื่อยในชวนะนั่นประกอบชวนะโลภะชวนะ เรื่อย อันนี้ หลังๆต่อมาก็เป็นอุปาทาน พอเป็นอุปาทานก็ทำกรรมละ ได้ชื่อว่าอุปาทาน กุศลและอกุศลเจตนาที่ให้สำเร็จจิต อันเป็นบุญ และ บาปนั้นได้ชื่อว่าภวะในกรรมนะกุศลกรรมและอกุศลกรรม ได้ชื่อว่าภวะ ในปฏิสุบาท ก็มีนะคะภวะภวะนี่หมายถึงเป็นกรรม กรรมในปัจจุบันและจะให้ผลอนาคตคือชาติ ชรามรณะ ชาติก็ได้แก่กำเนิดสี่สี่อย่าง ปฏิสนธิจิตนั้น ได้ชื่อว่าวิญญาณปฏิสนธิจิตนั้นชื่อว่าวิญญาณแต่ว่าจิตกับวิญญาณนี่เป็นอันเดียวกันนะ กรรมมัชรูปที่บังเกิดพร้อมด้วยปฏิสนธิจิต กับรูปธรรมนามธรรมแต่บรรดาที่บังเกิด ในเบื้องหน้าเบื้องหน้าแห่งปฏิสนธิจิตนั้นได้ชื่อว่า นามรูป นะ วิญญาณปัจจยานามรูปัง ประสาททั้งห้ามีจักขุประสาทเป็นต้น